เอาคิด
หาใหม่
เอาไว้เอาไว้
สวัสดีครับผมดาบใจแสนดวงครับ
ครับสวัสดีครับเออ
อืม
ผมดาบไส้แสนดวงครับเออ คนบ้านนุกุงนี่แหละพื้นเพกับบ้านนุกุงกิจการการเกษตรเกษตรครับ เออ
ครับวันนี้ช่อง Grod Chanel นะครับก็จะมาชมนะครับมาชมสวนเกษตรเพิ่นกับกับ ครับไปพาผมส้มมึงดูครับเออไปไปก่อน
ครับไปครับ
เจ้าย่างก่อนมึงดูมาพ่อเจ้าของเลยครับมื้อนี้ มาปีกายนี่เนาะมาพ่อดูน้องเพิ่น
การเกษตรครับปลูกต้นไม้ครับ
เออเอา
ปลูกต้นไม้มีทุกต้นมี
มีหลายอย่างเออผู้
มะพร้าวมี มีต้นยางมีน้อยนา
อืม
มีขนุน มะม่วงครับมะพร้าวครับ
คุณ
การเกษตร
แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา
ครับมีบ่อเลี้ยงปลาห้าบ่อครับ
อ่า บ่อปลาห้าบ่อ
ครับ ห้าบ่อ ครับ มีมาทุกปลาครับ ในบ่อ เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวขุนครับ
คุณ
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวขุนน้ำครับ
เออเออไอ้ดำมาข้างหลังเนาะ
ครับ พี่พาอาจารย์ครับไปเบิ่งบ่อปลาครับ
ครับครับ
บ่อปลากับเลี้ยงหมู
ไปไปเบิ่ง
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวขุนครับ
หนึ่งลายแนวแล้วมานี่ มาปีละเทื่อ ปีกายนี่ก็มา มาหางมีพ่อเจ้าของเพิ่นปีกายนี่พ่อรู้ คนงานสวนเพิ่น
มีไร่นาครับไร่นาสวนผสมมีกล้วย
อืม โอ้
มีกล้วย ปลูกกล้วย ตามคูสะ
อืมเอามาพ่อเจ้าของเพิ่นครับเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นน่าอธิบายสู่ฟังเด้อครับเด้อ
ปลูกต้นยางครับต้นยางนี่สิที่ได้กินเห็ดครับ ต้นยาง
เออ
มันจะมีเห็ดออกครับนะต้นยาง
ต้นยางนาเนาะ
ครับ
ต้นยางนาเหยื่อไว้ได้
ต้นยางนาใหญ่ครับใหญ่ครับต้นยางนานี่ เห็ดสิออกมีมันจะมีเห็ดละโงกเห็ดเพาะครับ
โอ้
ครับได้กินแล้วครับ ต้นต้นที่ใหญ่ๆปลูกเท่านั้นได้กินหมดแล้วครับ
เออ
เห็ดละโงกบ่จะเป็นที่ไปหาตามป่าตามดง มีในนาก็ได้กินครับ
ปลูก ปลูกกินเนาะสมือนี้เนาะ ต้องปลูกกินแหละ
ครับ ต้นยางนี่เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่ครับตัวนี้
ปลูกใหม่นะเด้อโอ้นี่ปีกายนี่มามันมีได้เหยื่อสำนี้เด้อครับ
ปลูกใหม่ครับ ได้ไหม ครับ ต้นยางเพิ่งปลูกใหม่ครับตัวนี้
มาปีนี้เหยื่อหมดแล้วครับเอ้ยนี่
เพิ่งเพิ่งได้สองปีครับปีที่สอง
ไม่ย่างสองปีเนาะ
ครับ
ขึ้นโทมโหเฮาล่ะ
สองปี ปลูก
โอ้
บ่อนี้เป็น บ่อผักน้ำน้ำขี้หมูครับ เรียกคุณหมูครับ บ่อนี้สละเลยครับปลาตายหมดครับ
โอ้ปลาตายบ่
ตายครับยังยังกับปลาดุกหยักครับนี่อื่นตายครับท่าน
โอ้ผมผ่านมาบ่อหนึ่งเนาะบ่อเท่าสุพรรณน่ะขี้หมูนี่เนี่ยปลาตายเราเว้า โอ้ยก่อนเราว่าว่ามันก็ แห่งเหยื่อแต่ว่าว่าปลากินขี้หมู
อันนี้สะเดาหวานครับสะเดาหวานนี่สะเดาหวานครับมาจากเอามาจากนครสวรรค์ครับสั่งมาจากนครสวรรค์
โอ้มาไก่เติบ
ออกออกนอกออกนอกฤดูครับอีกหน่อยมันก็ออกแล้วครับต้นนั้นนะนะกำลังต้นสะเดา เปลี่ยนใบแล้วก็ถอดยอดครับ
แต่มาปีนี้ต้นโกยนี่มันอันนั้นแล้วเนาะ
ครับ
ต้นโกยมีงามเด้มาเพิ่งปีนี้
ต้นกล้วยเนี่ยมันมันมันอะไรแล้วครับอาจารย์มันจะขึ้นโคนแล้วครับ
มันขึ้นโคนเนาะมาปีนี้เนาะ
มันหลายปี อันนี้ก็บ่อปลาครับ นี่บ่อปลา
นี่ครับเออบ่อปลาเพิ่น
ปลาหลายเลยครับอยู่บ่อนี่
เฮ้เลยน่าเห็น
มีทุกปลาครับ ปลาบ่อนี่บ่อ
อืม
ครับบ่อปลา
มีเห็นล่ะเนาะมีได้อาหารเกือ
เอาอาหารมาใส่ได้อยู่ครับ
ได้บ่
เห็นอยู่ครับ
เอาเกือเขาเบิ่งดูมาเห็นแล้วก็
ล็อก
พอเบิ่ง
ล็อก ล็อก
<laughs>
ล็อก
โอ้โอ้โอ้อย่าให้กันได้เฮ้ย
เอาตักเอาอาหารปลามาให้แน่ เพื่อจะเบิ่งปลา
โอ้อันนี้เป็น
ตักอาหารปลามาให้แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยอย่าเห่าเห่าดอ
มาทางพี่อาจารย์บอกกัดนะครับ
เห่าย่านตัวได้นี่
มาทางพี่ครับ
โอ้เป็นสระน้ำของกรมพัฒนาที่ดินนะครับปีหกสามผู้เนาะ ปีหกสามครับเบอร์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
นี่มา คุณ ล็อก ล็อกเอาอาหารมาเนี่ยเอาอาหารปลา นี่ครับ
โอ
เลี้ยงห้มู
ยนี่ครับการเกษตร
มีหมู มีหมู มีมาทั้ง
มีหมูจักตัวอยู่นี่
หมูหมูสี่สิบตัวครับ
สี่สิบตัว
อันนี้
โอ้
มาทางนี้ครับอาจารย์
มาเรื่องคอกหมูอีกแล้วเด้อครับเด้ออันนี้
ครับ นี่คอกนี่ก็มีครับ
อืม
สี่คอก สี่คอกคอกหมูครับ
ครับ
สี่คอก
ซื้อมาบ่อันนี้หรือพ่อ
ครับซื้อมาครับ ซื้อมาขุนครับ หมูหมูผัดโปเป็นราคาครับหมู
โตเท่าเลออันนี้ฮะซื้อฮะ
ตัวตัวละพันครับซื้อมาตอนซื้อมาประมาณหนึ่งเดือนนะตัวละพันบาท
โอ้ย โอ้คือแพงได้เท่านั้นไปซื้อตัวละห้าร้อยนะซ้ำตัวน้อยเจ้าฮะ
แม่นบ่ครับ
เออเราซื้อหก หมูเจ็ดตัว
ครับโอ
เขาสุภาน่ะเราว่าซื้อตัวห้าร้อยไปแต่ซื้อขนาดเราว่าเราซื้อในบ้านเชียงซื้อน่ะ
้ อืม ครับครับ
ซื้อเมื่อวานไม่ซื้อน่ะนะ
อื
เออนี่คลิปมันยังมีอยู่ในนี่
ม ครับร้อย
ตัวละห้าร้อยซ้ำตัวน้อยเจ้าฮะ
โอ้ ครับผมซื้อมาตัวละพันเดี๋ยวนี้มันกลับมาได้แล้วครับซื้อมาเลี้ยงได้เดือนได้เดือนกว่าแล้วครับแต่ก่อนช่วงหมูเป็นราคาตัวละสองพันครับอันนี้มันมันใหญ่นะครับมันใหญ่นะครับ
เออ เอออ่า เป็นช่วงเนาะช่วงขึ้นช่วงลงเด้ราคาหมูก็ดี
ครับ ราคาบ่เป็นครับราคาถูกหมูเนื้อหมูหยังคือบ่เป็นราคาปลาทูอาหารเขาบ่แพงครับ
อืม
หัวอาหารเขาพัดขึ้นกระสอบกระสอบละแปดร้อยครับกระสอบละแปดร้อย
โอ้เออแต่สุภาพซื้อมาน่ะจะสำนักแล้วนะ
สับสับตัวน้อยนะครับ
โอ้ยเยอะกว่านี่นี่สับตัวน้อยตัวขาวตัวนี้
ครับครับโอ
เออ้
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยก็พอซื้อแล้วเนาะ
เราพอซื้อแล้วครับพอซื้อครับ
พ่อดอกบัวอีกแล้วครับเออมินี่พ่อสะบัวเพิ่นแล้วครับ อันนี้เขาว่าบัวหลวงนะครับ
ครับ
อ่าบัวหลวง เป็นดอกไม้มงคลนะครับบัวหลวงนี้ ก็คือดอกบัวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นดอกไม้ มงคลนะครับสำหรับบัว โอ้ยมาเห่าเป็นแถวเนาะมามื้อนี้เนาะ เห็นมาบ่มีผู้เจ้านี่มัน กลับอีหลีหันแล้วมาเฮ้ยนี่เนาะ เอาสายทงหน้าเพิ่นก็เด้อฮะนี่ ทงหน้าข้าวกาเพิ่นก็งามครับเอ้ยต้นข้าว
จะมีปลาปลาเพาะ ปลาเพาะปลาเพาะแล้วก็ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ครับตัวใหญ่ๆตรงนี้ครับอาจารย์
อ่าติ
ตัวใหญ่
ใหญ่แล้วเนาะอันนี้ซื้อ
ครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ๆ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาปลาจิระเม็ดครับตัวใหญ่ๆ
เออ
ครับตัวใหญ่ๆ
โอ้ยจะอ่อนดิครับเอ้ยผู้ อยู่ทางผู้ปลา ตัวบักใหญ่บักใหญ่
เลี้ยงไว้เบิ่งครับ
มันเป็นตัวละโลพุ่นแล้วอันนี้ฮะเนาะ
โลตัวละโลตัวละสองโลก็มีครับ
อืม
มาบ่อนี้อีกว่านี่บ่อบ่อทางนี้ครับ
อืมเอาเอาไว้ไปชมอีกครับ
ครับ
มาชมต่อนะครับ อันนี้จึงเห็นปลาตัวเหยื่อครับเอ้ยไปถ่าย คลิป มื้อเช้านี่ว่าปลามีเหยื่อเท่านี้ ปลาจำสองสามนิ้วนี้
ครับ ปลูกต้นยางครับต้นยางไว้บดต้นกล้วยก็มีมีต้นยางขึ้นครับ
เออแม่นแม่น
ต้นยางที่ขึ้น นี่กับต้นยางหมดครับ
อ่าแบบไม้อันนั้นเด้ไม้ ไม้พะยูงไม้ประดู่ฮะก็เอามาสื่อสื่อเด้อ
มีไหมขยุงครับนะข้างหน้านะ
เออ ไม้ขยุงมันสิเป็นราคาเด้ภายหน้า
ครับนี่แหละยางนาแหละครับ
เออย่างหน้านี่ก็เป็น
อีกจังหน่อยก็เอาถ้ามีถ้ามันบอกเอาเสื้อมาใส่เสื้อเฮ็ดมาใส่เฮ็ดละโงกครับละโงกก็เฮ็ด
เออ เออเอ้ยนี่ก็ป่าอีกแล้วครับเอ้ยผู้
ปลาเพาะปลาเพาะเนี่ยคล้ายๆปลาคล้ายๆอย่างกับปลาปลาป้อมนะคล้ายๆเนี่ยนะหัวใหญ่ๆนะ
ครับเอ้ยผู้
ปลาเพาะปลาเพาะเนี่ยคล้ายๆปลาคล้ายๆกันกับปลาปลาป้อมนะคล้ายๆเนี่ยนะหัวใหญ่ๆนะ
โอ
ปลาเพาะครับปลาเพาะ
้
ปลาเพาะครับปลาเพาะ นี่ครับตัวเพิ่งปล่อยได้ปีเดียวแต่ตัวเป็นใหญ่ครับนี่มันตัว ตัวใหญ่ครับปลาเพาะ
อืมปีเดียวก็ใหญ่เนาะ
ครับ
ก็ธรรมดาแล้วมันมีอึดอาหารเนาะต้อง เอออาหารประจำ
ตัว ตัวใหญ่ครับปลาเพาะ
อืมปีเดียวก็ใหญ่เนาะ
ครับ
ก็ธรรมดาแล้วมันมีอึดอาหารเนาะต้อง เอออาหารประจำ ปุอยู่โคกหินแห่นะ
ครับ
มันพันมีงามเด้มันมีเปลี่ยนได้ต้นย่างมีได้อะปุโคกหินแห่นะ ปุแต่ไม้แดงไม้ประดู่ไม้พะยูง
แต่แต่แต่ต้นยางนี่ผมเชื่อว่า ได้กินเห็ดครับ เห็ดมีเห็ดนี่มันจะออกออกเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเห็ดเพาะที่มันที่ได้กินไปแล้วเพิ่ง
อ่า อืม
ผมปลูกปลูกเพิ่งปลูกที่ปีที่มาอยู่นะครับประมาณ หกเจ็ดปีนะครับได้ได้กินแล้วครับมันเพิ่งออกไปสามสี่ต้นแต่ต้นที่ใหญ่ๆนะต้นยางนะครับ ได้กินเห็ดละโงกเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะครับ
เอาเสื้อเฮ็ดมันมาเสือบ่
บ่ได้เอามาใส่เลยนะครับท่าน
บ่ได้เสือแต่มันเกิดเองโอ้
มันออกเองเลยครับท่านอาจารย์
ครับครับ
ครับ
เกิดเองเนาะ
อันนี้เพิ่งปลูกปีที่ผ่านมาครับแซมต้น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 เล็ก
อืมอันนี้ต้นน้อยแล้วอันนี้เนาะ
ต้นน้อยนะครับ
เอายังมีมองเลยอีบัดนี้
ครับ ได้ครับ
สิย่างเลาะหิมกามพุ่นแล้วก็โค้งไปพุ่นละ
ครับ โอ้
เพราะว่าออกกำลัง
ครับนี่มานี่ครับเอามา
อ่ายากดอก
เป็นสระไรนาส่วนผสมครับ
เออนี่ครับมีป้ายครับอันนี้ก็สระน้ำประจำในไร่นา
ครับ ไรนาส่วนผสมครับ
นี่ ทำมาปี สองห้าหกสามนะครับเดี๋ยวนี้ก็หกหกแล้วครับ
ครับ
สามปีแล้วเนาะ
ครับ
บ่อฟรีเด้อวะ
บ่อฟรีครับ
ตอนขุดนะเนาะ
บ่อฟรี
เออบ่อฟรีเด้อพี่น้องเด้อผมเคยเว้าประจำเนาะครับ
เออ ครับบ่อฟรี
เออ หน้าแถวเออตำบลผมหรือว่าบ้านผมนี่ สิมีไรหน้าส่วนผสมผมเคยเว้าประจำมีหน่วยงานรัฐบาลมาช่วยเหลือเนาะ
ต้นยางครับพี่ ครับ
ทำหน้าทำ บ่อปลากับเพิ่นมาขุดเฮอฟรีครับเอ้ยอันนี้แหละครับ เอาสำนี้บ่ซะ
ครับผม
ครับเอาขอบคุณหลายๆ
ครับขอบใจหลายๆครับท่าน
ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับ